สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะข้ามฟาก
สวัสดีค่ะน้องลลินค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะวันนี้เราจะข้ามฟากนะเราจะนั่งเรือข้ามฟากเพื่อที่จะไปซื้ออาหารทะเลที่ปากน้ำตอนนี้เรา ตอนนี้เราอยู่ฝั่งพระสมุทรเจดีย์แล้วเราก็จะเดิน เราจะเดินลงเรือ ข้ามฟากเพื่อที่จะไป จ๋าลงดีๆค่ะลูก จับมือกันค่ะจับมือกัน ไป น้องตัวจิ๋วอยู่มานี่จับมือแม่ อึ๊บ ไป ไปไป ไปนั่งเลยค่ะ เห็นไหมมา
โอ้
อยู่กับพี่กิฟก็ได้
โหแม่ดูดูดิ
โอ้
ขอใส่รองเท้าให้มันดีๆก่อน
โอเคค่ะ โหอันนี้นั่งเรือครั้งแรกของเราไหม
ใช่ค่ะเมื่อวานน่ะเราก็ไปนะ
ไปไหนมา
ไปลงใต้
โอ้ไปล่องใต้ โอเคเดี๋ยวเรือกำลังจะออก
แม่เลยนะ
<laughs> โอ้อันนี้ตื่นตาตื่นใจ
แม่เรือเริ่มออกแล้วน้ำเริ่มไหลแล้ว
ใช่ค่ะ
แม่ดูดิ
อุ้ย เรือออกแล้ว
เรือออกแล้ว
โอ้ลมเย็นสบายไหม โหจะหลับเลย <laughs>
แม่เห็นอีกเรือหนึ่ง
ฮะเมื่อกี้หนูเจออะไรมั่งหนูเจอปูกับอะไร
กับปลา
ปลาตีน โอ้
แม่มีเรืออีกคันหนึ่ง
อ๋อเหรอคะ อ๋อโอเคโอเคค่ะ ไม่ต้องค่ะไม่ต้องนี่อันนี้อันนี้กำลังจะจอดเทียบท่าเดี๋ยวเขาก็ไปจอดตรงที่เราออกมา
มีปูด้วย
เฮ้อ
ปูตามมา
อ่า
แม่ยังมีปูด้วย
ฮะ
แม่เขาจะไปจอดนะคะเราไปไหนอ่ะ
ก็ไปจอดฝั่งนู้นไงลูกข้ามฟากไป อันนี้ป้อมผีเสื้อสมุทร นี่เรายังไม่เดินเคยเข้ามา เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพาเข้าเข้าไปขึ้นไปข้างบนเนาะ โอ้แต่ตอนนี้น้ำลงแต่น้ำยังไม่ขึ้น
ให้รับลุงก่อน
ได้ค่ะนู่นอ่ะ
ต้องให้ทรายดูดทรายดูด แล้วมันแล้วเราก็จะเดินไปได้
อ่า เดินไม่ได้ค่ะมันจมเลยค่ะ
ถ้าเด็กต้องใส่ชูชีพกับห่วงยาง
ใช่ ใช่ค่ะ
ผู้ปกครองช่าง คอยดูเด็กไว้
ใช่ค่ะ
ห้ามให้เด็กเล่นคนเดียว ใช่ไหมแม่
ก็ตอนนี้เรากำลังมาถึงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว โอ้ โอ้โห นี่เอามือออกก่อนแป๊บนึง มีเรือจอดสินค้ารอ รอเพื่อที่จะขนสินค้า แล้วก็ตอนนี้มีเรือ เรือที่จะขนสินค้าด้วย เรือลากสินค้าด้วยเห็นไหม
เรือชิงช้า
ฮะ
เรือชิงช้า
เหรอคะ
ใกล้ถึงแล้วนี่แม่
โน่นดูเรือนู่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ
โอ้โหอันนั้นใหญ่มากเลยนะน่ะ
ค่ะตอนนี้เราถึงตลาดน้ำ ตลาดปากน้ำแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูอาหารทะเลกัน ไหม ได้ค่ะเดินเข้าไปดูข้างในด้วยค่ะไป
อันที่สอง
ว้าวนี่อาหารทะเล มีกุ้งมีปลา มีกุ้งหอยปูปลาเต็มเลยไปเดินค่ะ ฝั่งนี้จะเป็น อาหารทะเลแห้ง จะกินไหมล่ะ โอ้นี่มีหมูด้วย มีหอยแครง หอยแครงตัวเบ้อเร่อเลย <laughs> โอ้ โหดูหอยแครงตัวใหญ่มาก หอยแมงภู่ โอ้น้องอลินบอกใหญ่มาก ใหญ่เท่าฝาบ้านเลยเดินดีๆนะคะ นี่ปูม้า นี่หอยหวานหอยลาย อืม เป็นไงพี่ดาตัวใหญ่ไหม เมื่อก่อนเนี่ยแม่มาบ่อยอยู่แต่ตอนนี้ไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วไม่ค่อยได้มาแล้ว อันนี้คือ ตลาดอาหารทะเล น่าจะที่ใหญ่ที่สุดในสมุทรปราการแล้ว นี่มีหมึก หมึกชนิดต่างๆมีหมึกกล้วย หมึกสายหมึกสายนี่เอาไปตำส้มตำอร่อยมาก <laughs> นี่คือปลา ปลากระพง มีปลา เต็มเลยเยอะแยะเลยมีหอยนางรมด้วย ไปค่ะเดินก่อน ตามพี่ดาเดินดีๆสิลูก อืมร้านนี้ใหญ่มาก โอ้โหละลานตา มองไม่ถูกเลย ว้าวสุดยอด กุ้ง ถูกมากสองร้อยยี่สิบสองร้อยห้าสิบมีหลายราคามีหลายไซส์ ถ้าใครสนใจมาเดินได้ นะคะ